พี่น้องครับ การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจในการเลื่อนตำแหน่ง โยกย้าย ข้าราชการตำรวจนะครับในปี สองพันสิบแปด หลักเกณฑ์ในการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจนะครับ ยศพลตำรวจโท ระดับผู้ช่วยผบตรหรือรองจตช เจรตำรวจแห่งชาตินะครับ เลื่อนเป็นรองผบตรและเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ย ต้องมีระยะการดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนี่หลักเกณฑ์ก่อนนะครับ ผู้บัญชาการและเจรตำรวจเลื่อนเป็นผู้ช่วยผบตรและรองเจรตำรวจแห่งชาติเนี่ยยศพลตำรวจโท ต้องมีต้องดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าหนึ่งปีถึงจะมีสิทธิ์เลื่อนขั้นสูงได้นะครับ รองผู้บัญชาการและรองเจรตำรวจแห่งชาติเลื่อนเป็นผู้บัญชาการและเจรตำรวจ พลตำรวจตรียศพลตำรวจตรีนะครับต้องไม่น้อยกว่าสองปี ผู้บังคับการเลื่อนเป็นรองผู้บัญชาการและรองรองเจรตำรวจยศพลตำรวจตรี ต้องมีอายุราชการในตำแหน่งไม่น้อยกว่าสามปี รองผู้บังคับการเลื่อนเป็นผู้บังคับการพันตำรวจเอก นะครับซึ่งได้รับอัตราเงินเดือนพันตำรวจเอกพิเศษต้องไม่น้อยกว่าสี่ปี ผู้กำกับเลื่อนเป็นรองผู้บังคับการยศพันตำรวจเอกต้อง ดำรงตำแหน่งมาไม่น้อยกว่าสี่ปี รองผู้กำกับและสารวัตรใหญ่เลื่อนเป็นผู้กำกับยศพันตำรวจโทต้อง ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าสี่ปี สารวัตรเลื่อนเป็นรองผู้กำกับรองผู้กำกับและสารวัตรใหญ่ยศพันตำรวจโทต้องมี ดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าห้าปี รองสารวัตรเลื่อนเป็นสารวัตรยศร้อยตำรวจเอกต้องดำรงตำแหน่งไม่น้อยกว่าเจ็ดปี อันนี้คือเป็นหลักเกณฑ์มาตรฐานสากลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้มีการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจ ในครั้งนี้ โดยมีการ โยกย้าย โดยไม่ได้มีการยึดหลักเกณฑ์มาตรฐานสากลที่ผมมีการเอ่ยไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นตัวตั้ง แต่มีการเลื่อนให้สูงขึ้น สมมติว่าคุณเข้าหลักเกณฑ์สองปีแต่ในการแต่งตั้งคุณขยับเป็น สี่ปี คนที่สองปีขึ้นมาก็ไม่ได้รับการพิจารณาในการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้าย เพราะว่า คุณ ไม่เข้าอยู่ใน วาระของการคัดเลือกเพราะเขาเลือกเอา ดำรงตำแหน่งต้องไม่น้อยกว่าสี่ปี สำคัญที่สุดคือสองปีเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ทำงาน ในการเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่มีฝีมือ นะครับในการจับกุมในการดำเนินคดีกับคดีสำคัญสำคัญระดับประเทศ จำนวนมาก พวกนี้พอขึ้นมาสองปีจริงๆแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือเลื่อนขั้นเลื่อนยศ แต่ปรากฏว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ได้รับการพิจารณา เนื่องจากว่า เขาเอาที่สี่ปีเขาไม่ได้เอาที่สองปี อันหลักเกณฑ์ฉบับนี้ที่ผมเอามาเอ่ยให้ฟังเนี่ย นะครับ มันก็ไม่มีความหมายเพราะว่าถึงเวลาแล้วคุณไม่ได้พิจารณาจากหลักเกณฑ์เบื้องต้นแล้วก็ คุณไม่ได้พิจารณาจากผลของการทำงาน พรุ่งนี้สิบนาฬิกา ผมจะไปยื่นหนังสือต่อท่านภูมิธรรมเวชยชัย ท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กระทรวงมหาดไทย ขอให้มีการตรวจสอบพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตั้งหน้าห้องของตัวเอง ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ ทั้งที่หน้าห้องของตัวเองนี้ ไม่มีผลงานใดเป็นที่ประจักษ์ แล้วก็เป็นคนที่ ทำให้เสื่อมเสีย ต่อองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่เกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโมภัทรธิดา การเอาหน้าห้องของตัวเองซึ่งมีอายุราชการ มาเทียบกับพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ ซึ่งอยู่ในรุ่น พูดง่ายว่า อยู่ในระนาบเดียวกัน อายุราชการใกล้เคียงกัน ผลงานของพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ เป็นที่ยอมรับของวงการตำรวจเป็นที่ยอมรับของ พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชน ทั่วประเทศ ผลงานของพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ คลี่คลายคดีสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นคดีลุงพล คดีของ การฆ่าหันศพ คดีอาชญากรรมคดียาเสพติด มีผลงานไปที่ประจักษ์จำนวนมากและเป็นอาจารย์ที่ทำการ สอน นักเรียนรุ่นใหม่นักเรียนนายร้อยรุ่นใหม่ด้านการสืบสวนสอบสวนเป็นครูบาอาจารย์ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของสังคมไทยสังคมตำรวจ กับถูกพลเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่มีการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งให้กับพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ กับเอาหน้าห้องของตัวเองซึ่งมียศพลตำรวจตรีเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่มีผลงานอะไรเมื่อเทียบกับพลตำรวจตรีนภสินธุ์ พูลสวัสดิ์ ให้ได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ตำรวจที่มีฝีมือ เป็นที่ยอมรับของสื่อมวลชนเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชน กลับถูกไม่ได้รับการเหลียวแลกลับถูกไม่ได้รับการ เลื่อนขั้นเลื่อนพิจารณาตำแหน่ง เพราะมีการบล็อกเอาไว้ไม่ให้มีการเลื่อนขึ้นเติบโตขึ้น แต่กลับเอาคนของตัวเองซึ่งเป็นหน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรัตน์พันเพชร ขึ้นมาเป็นหน้าห้องของ ตัวเองแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ คุณธรรมและจริยธรรมมันถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ การที่เอาคนของตัวเองขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการ โดยไม่มีการพิจารณา คนที่มีความรู้ความสามารถ ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรเนี่ยเติบโตมาจากการเป็นนายเวร ของผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาโดยตลอด เป็นคนที่พลตำรวจเอก สุวัสดิ์แจ้งยอดสุข อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นคนที่ปลูกปั้นมานะครับตั้งแต่ เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด มาอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก็เป็นนายเวร เติบโตมาจาก ระดับพูดง่ายว่าฟาสต์แท็ก แทบจะทั้งสิ้น ปัจจุบันนี้ พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชรที่ผมรู้จัก เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับ เปลี่ยนไปจากเดิม ฟ้ากับเหว เป็นคนที่พูดหวาน พูดหวานพูดไพเราะ หลักการเก่ง แต่ทำงานไม่เก่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาดำรงตำแหน่งมาหนึ่งปี ปล่อยให้กรมการปกครองเข้าไปจับสถานบันเทิง จับบ่อนการพนันไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ตบหน้า ผู้นำองค์กร ของวงการตำรวจ ตบหน้าพลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง เมื่อท่านมาดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จริงๆแล้วท่าน ตำแหน่งที่ท่านได้มาเนี่ย เป็นเพราะว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ถูกตั้งกรรมการสอบวินัยโดยไม่เป็นธรรม แล้วก็เป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง จริงๆแล้วพลเอกกิรัตน์พันเพชรนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่แข่งของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน แต่เมื่อคุณตั้งกรรมการสอบวินัย พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วก็มีการให้ออกจากราชการซึ่งขณะนี้ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็รอลุ้นผลคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดอยู่ ส่วนคดีที่ปปชขณะนี้ นะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ไม่มีแล้วที่จะต้องถูกกล่าวหาอย่างใด เพียงแต่รอแค่ประธานปปช นำเข้าชุดใหญ่ ทุกอย่างก็คือ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็พ้นมลทิน ในเรื่องที่ถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนานา ผมอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร แต่งตั้งข้าราชการตำรวจโดยไม่คำนึงถึง หลักเกณฑ์ ไม่คำนึงถึง คุณธรรม แต่งตั้งพวกพ้องรุ่น สี่สิบเอ็ด เพราะพลเอกกิรัตน์พันเพชรเป็นรุ่นที่ สี่สิบเอ็ด รุ่น สี่สิบเอ็ด ทำเลทองเกือบทั้งสิ้นพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ไปอยู่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ ไปอยู่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด ผมถามว่า นี่คือ เครือข่ายของ เพื่อนร่วมรุ่น ของพลเอกกิรัตน์พันเพชรไหม ผมอยากจะเรียนท่าน ผู้ได้รับการ คัดเลือกให้มาเป็นกตลชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ท่านภูมิธรรมเวชชัยซึ่งจะมาเป็นประธานกตลชุดใหญ่ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด